เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด
การการที่ทำหัวฉีดบนกับหัวฉีดล่างนี่มันทำให้อุณหภูมิเครื่องต่างกันหรือว่าการเคลื่อนของตัวสารละลายแอลกอฮอล์
อ๋อ ถามว่าต่างกันไหมมันมันก็ไม่ต่างครับอาจารย์แต่เพียงแต่ว่าแต่ก่อนนะเขาดีไซน์ก็คือมันฉีดจากหัวบน ซึ่งหัวบนบางทีก็มันเหมือนมันพุ่งลงมาเลยมันอาจจะคนไม่ชำนาญหรือว่ามันมันจะเปียกได้ ส่วนฉีดด้านล่างมันก็ pressure ใช้ pressure เดินซึ่งไปเจอกับพัดลมมันก็จะมือเหมือนลมพายุเราอะเหวี่ยง ส่วนน้ำก็จะโดนระเหยไปส่วนที่เป็นผงก็จะลงมานะครับ ส่วนหัวฉีดก็จะถอดได้นะครับถอดอย่างนี้ข้างฉีดนะครับ ถอดตัวนี้ก็ถอดล้างได้เหมือนผมถอดให้ดูนะครับแต่ประเกณฑ์ก็มีทุกตัวมาให้นะครับ
แต่ตัวนี้ถ้าเรากรองไม่ดีมันก็ติดที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ครับแต่ตัวใช่ครับอาจารย์มันจะมีผลตรงนี้ถ้ากรองไม่ดี
สมมติสมมตินะสมมติว่าหัวฉีดมันตันนะสมมติว่าเราฉีดปุ๊บแล้วมันมีเรากรองไม่ดีเนาะมันตันปุ๊บแล้วมันมีสัญญาณแจ้งเตือนไหม
เราจะรู้ได้ไงอ๋อใช่ครับ เราจะดูอีกทีได้อย่างสมมุติว่าเวลาเราสเปรย์ไปนานๆซึ่งผงมันติดกระจกแน่นอนแหละซึ่งบางทีคนก็ไม่ได้มาจ้องเราจะดูอุณหภูมิขาออกเป็นหลักนะครับ คือเอาเล็ต มันจะพุ่งขึ้นเลยครับมันจะวิ่งขึ้นเลยอย่างตอนนี้สามสามก็สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดวิ่งวิ่งขึ้นเลยเพราะว่า ตัวที่เราฉีดไปมันไปตันหัวฉีดน้ำที่จะไประเหยเนี่ยไม่มีอุณหภูมิตัวนี้ก็จะสูงขึ้น ซึ่งไม่มีน้ำที่จะไป drop อุณหภูมิในถังนะครับ
แล้วมัน auto ไหมปิด
ปิดไม่ auto ครับ
เราต้องคุม
อ๋อรู้เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องนี้หนีไปไหนไม่ได้
ถูกต้องครับอาจารย์ และอีกอย่างก็คือมันไม่เหมือนเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่เนี่ยเวลาสเปรย์เนี่ย อุณหภูมิไม่ได้เราก็กด auto เดินไปไหนก็ได้รอเอาผงออกแต่ตัวนี้มันไม่มี auto feed ก็คือเราต้องมาดูคุมอุณหภูมิขาออกเรา ซึ่งจะทำงานแบบว่าไปไหนไม่ได้
ตั้งได้ไหมตั้งว่าสมมติว่าเอออุณหภูมิขึ้นมาขนาดนี้ห้าสิบหกสิบแล้วหยุดต้องให้เครื่องมันร้อง
ไม่ได้ครับเครื่องตัวนี้ไม่ได้
ปิด ปิดสวิตช์เนาะ
แล้วมันมีอุปกรณ์ เพิ่มที่เชื่อมต่อ
thermo control เปลี่ยน
มอนิเตอร์มาโทรศัพท์มาอะไร มีไหมคะ
ไม่มีไม่มีครับอาจารย์ตัวนี้ไม่มี
อืม
อ่าอุณหภูมิมันแสดงเฉยๆใช่ไหมสมมติเราบอกว่าถ้าเกินห้าสิบองศาแล้วสมมติเนาะมันควรจะมาปิดเครื่องซะน่าจะมีไฟสัญญาณเราไปเติมเองก็แล้วกัน ถ้าเขาไม่เติม
อืม
มันจะมีจะมีเฉพาะตัวที่จับฮีเตอร์สัญญาณตัวจับฮีเตอร์
มีสเปคเครื่องนี้ สเปค เขา มี
ตัวนี้ครับ
ถ้าเกิดเราจะสั่ง
เออ ก็เติมได้ไง
ใช่อันนี้ก็จะเติมได้ไหมเนี่ย
เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วเราก็เติม
ต่อไปก็จะเป็น hot plate นะครับ
เติมแล้วมาเชื่อมต่อโทรศัพท์สั่ง
hot plate ก็คือตัว
เราดู
อุ่นตัวนี้สามารถ
โอกาสที่หัวมันตัน
สวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วมัน ถ้าเราไม่ดี
ตัวนี้เป็นทั้งใบกวนทั้งอุ่นอุณหภูมิได้นะครับ ใบกวนก็จะเป็นแม่เหล็กนุ่นออกมาในถังไม่ได้ดูตรงนี้ เทน้ำลง เทน้ำลงใส่ติ๊กเกอร์ใบกวนลง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่มานี่มานี่ เอามานี่เฉย นะครับมาดูใกล้ๆก็จะกวน ส่วนอุณหภูมิตัวนี้ก็จะ อุ่นได้ถึงสูงสุดถึงสามร้อยห้าสิบองศานะครับ
ห้าลิตรนี่ไหวอยู่ใช่ไหมสามร้อยห้าสิบ
ไหว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม feed นะครับปั๊ม feed ก็คือเวลาใส่สายก็ใส่ที่ผมบอกตัวนี้มันจะคลายออกได้นะครับ ใส่สายก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อกนะครับ เวลา feed มันก็จะทำงานคู่กับ pressure นะครับ pressure ส่วนนี้ก็จะเป็น pressure ของลมเราก็จะเปิด pressure มานะครับ เราเบี่ยงนะจ๊ะนิดนึง เปิด pressure มาก่อน เวลาเราเปิดแล้วก็ตั้งปั๊ม feed ตามใจชอบแล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้สามารถดึงน้ำถ้าเรากดไปนู่นดึงน้ำกลับกดมานี่ดึงน้ำผ่านรีดมานี่น้ำก็จะออกมาลักษณะนี้
อ๋อ
ก็จะบีบมา หลักการสเปรย์เวลาเราก่อนจะสเปรย์เราต้องลองหัวฉีดก่อนทุกครั้ง ว่ามันเป็นละอองมันเป็นอะไรไหมซึ่งเนี่ยผมดูจากหัวฉีดแล้วมันเหมือน มันเม็ดใหญ่เกิน
อืม
มันอาจจะทำให้มันชื้น ซึ่งปรับลมผมปรับ pressure ขึ้นสูงมากมันก็ไม่ดีมันก็จะออกเฉพาะลมนะครับลมก็จะพุ่งพาพุ่งไป
หัวใหญ่เกินนี่มันหัวขนาดเท่าไหร่อะ ที่ว่ามันใหญ่เกินสี่เท่าไหร่คะ
มันเป็นอ่า number มันนะ
เออ มันต้องมีในสเปคอันนั้นนะเนาะมันต้องอันนี้เบอร์อะไร
อ่าตัวนี้เป็นเบอร์สี่ศูนย์หนึ่งร้อย สี่ศูนย์หนึ่งร้อยนี่เขาใช้เฉพาะเวลาที่เราสเปรย์อุณหภูมิที่มันสูงสองร้อยขึ้นนะครับเพื่อ drop อุณหภูมิข้างในนะครับ ถามว่ามันสเปรย์ได้ไหมสเปรย์ได้แต่คนต้องระวังการชื้นของของวัตถุดิบที่เราซึ่งมันฉีดไปซึ่งมันฉีดเยอะๆเหมือนฝนนี่มันตกอะครับ
อ่า
ตกมาเยอะๆตกมาเยอะมันไม่มีที่ระบายมันก็จะขังกันอยู่นะ
มันมันอยู่ที่ความข้นของไอ้ที่เราใช้งานหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ซึ่งเขากลัวแบบ ไอ้ตัวนี้มันอาจจะเป็นใยไหมเขาจะคิดกันอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันต้อง เอาตัวที่รูที่มันใหญ่กว่านี้ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เปิดเครื่องเดินเครื่องนะครับเชิญด้านนี้เลยครับ
เข้าไปไหน
มันน่าจะทำป้ายติดไว้ว่าอันนี้คือเครื่องอะไรเครื่องอะไรเนาะ
เบรกเกอร์ตัวนั้นเขาก็จะเปิดไว้นะครับ เริ่มงานเราก็จะเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะ เสียงสัญญาณที่มันเตือนมาก็หมายความว่ามันโชว์ว่าฮีเตอร์คุณยังไม่ได้เปิดหรือว่ายังไม่ได้ทำงานนะครับ เราก็จะกด move ด้วยการดัดเสียงตัวนี้นะครับ หลักการการทำงานของเครื่องนี้ก็คือจะเปิดตั้งแต่ blower blower ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนฮีเตอร์จะอยู่ด้านข้างเพื่อทำความร้อน ส่วน light ก็คือไฟที่มันส่องข้างใน air com ก็จะเป็นปั๊มลม pressure ที่เรามาใช้ค้อนก็จะเป็นค้อนลม ที่มาเคาะ ผง ที่เผื่อมันอาจจะติดถัง ไปบ้างมันก็จะเสียงดังหน่อย เนี่ยปรับให้ต่ำสุดแล้วเพราะห้องมัน
เก็บเตอร์ฮีเตอร์
นะครับ
ฮีเตอร์
inlet นะครับก็คืออุณหภูมิขาเข้าอุณหภูมิขาเข้าก็คือจะอยู่ในถังนะครับ
ไม่จะเป็นคอนลม จะมีสองตัว
ของถังตัวนี้ว่าเราจะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่เวลาเราสเปรย์นะครับตัวนี้จะคุมสามารถเลื่อนได้ ถ้าอย่างสมมุติหลักๆก็จะสเปรย์กันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ว่าจะเป็นนมผงหรือว่า สมุนไพรต่างๆเขาจะสเปรย์กันอยู่ประมาณนี้หรือบางตัวก็จะเป็นอย่างถังเช่าก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บางตัวก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อุณหภูมิขาออกก็จะคุมกันอยู่ที่เก้าสิบนะครับอุณหภูมิขาออกเนี่ยมันซึ่งมันไม่มีตัวที่ควบคุมควบคุมโดยตัวไหนเวลาเราสเปรย์ไปเราจะไปลด feed ปั๊ม feed เบาปั๊ม feed เอานะครับ ว่าเราถ้าอย่างสมมุติว่าอุณหภูมิเราต้องการเก้าสิบมันยังอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบมันยังไม่ลง เราก็จะเพิ่ม feed ให้น้ำมันเยอะขึ้นเพื่อ drop อุณหภูมิลงมา พอถ้าอุณหภูมิมันหลุดต่ำกว่าเก้าสิบ แน่นอนแหละมันอาจจะเปียกมันอาจจะชื้นแล้วก็ไปเบา feed ปั๊มเพื่อเลี้ยงอุณหภูมิของมันนะครับอย่าให้มันต่ำกว่าเก้าสิบ เก้าสิบห้าอยู่ประมาณนี้นะครับครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น blower blower นี่ผมตั้งเป็นอ่ารอบเป็น อาร์ พี เอ็ม ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถปรับได้นะครับ เวลาทำงานจริงๆมาตรฐานเขาจะทำงานกันอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย นะครับ
รอบของ
อาร์ พี เอ็ม ครับรอบของของ
รอบของอะไร
blower ตัวนี้ครับ
ก็คือถ้าแรงขึ้นมันก็จะ ดูด
ใช่ครับ มันอาจจะมีผงที่มันเบา หลุดออกไปบ้าง เราสามารถปรับได้ตาม ลักษณะวัตถุดิบของเราครับ อย่างไหมเนี่ยผมจะลองสัก เอาพื้นๆก็คือ สองพัน ก่อน ซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะตัวจะเบาไหม ครับ
แล้วส่วนที่มันออกมันออกเกินออกไปที่ไหนออกข้างนอกป่ะหรือว่า
ข้างนอกครับ
ออกทิ้งไปเลยใช่ไหมถ้าเราตั้ง
ครับ ก็จะมีแบบเป็นเป็นละอองฝุ่น
ถ้าเราตั้งแรงเกินไปมันจะทิ้งไปเลยใช่ป่ะ
ครับ เป็นละอองฝุ่นเลยครับอาจารย์
ไม่ ออกกลับมา เก็บกลับมาไม่ได้ใช่ไหม
ครับ แต่แต่ส่วนน้อยครับอาจารย์
ไม่เพราะว่ามันจะมันเก็บย้อนกลับมาไงถ้าเกิดมันออกไปไง
เปิดถุงรอ
ส่วนน้อย
ต้องหาอะไรไปกรองไว้
เรื่องการทำงานก็คือ ถ้าเราไม่เปิด blower ตัวนี้ก่อน
คือตอนนี้เขาหมุนให้มันไซโคลนอยู่ข้างในใช่ป่ะส่วนที่เกินมันจะหลุดออกมา
ฮีเตอร์ตัวนี้จะเปิดไม่ได้ ถ้าเราไม่เปิดตัวนี้นะครับตัวนี้จะเปิดไม่ได้เขา
อ๋อ
control ตัวนี้ยังไงเขาต้องบังคับให้เปิด blower ตัวนี้ก่อนพัดลมก่อน นะครับ
เอาไฟไม่แห้ง
เปิดพัดลม
เบาไฟไม่แค่ไม่มีไม่มีการหมุนนะ
อ๋อไม่มีการหมุน
อ๋อเปิดปุ๊บมันก็จะหมุนอันนี้ก็
ครับก็จะตามที่เราตั้งไว้
บอกตาม
ก็จะมีเสียงสักหน่อย
แบบเนี้ยเปิดแค่มาถึงเก้า
นะ
อ๋อ
แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดฮีเตอร์นะครับ
โอ้ย
เท่าไหร่ขนาดขนาด
อืม ผม
ขั้นตอนนี้เราก็จะหยุดไว้อย่างน้อยๆสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
เราเปิดอย่างนี้ไว้ชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะ
ครับ
ออกไป
ก่อนที่จะรันอ๋อ
ที่ออกไป
ก่อนที่จะทำงาน
ครับ
ที่บอกที่ว่าที่จับถ้าเกิด
อุณหภูมิขาออกเนี่ยมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
อื
in
ม
outlet inlet ก็จะขึ้นไปอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเขาก็จะเลี้ยงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่า
แต่ขาออก
แต่ว่าไอ้ความของ
outlet เนี่ยสูงเท่าไหร่ยิ่งดี
น้ำหนัก
เพราะว่าตัวนี้มันมันสูงเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ามันไม่มี auto feed เวลาเรา feed น้ำเข้าไป มันก็เหมือนฝนตกอย่างที่ผมว่า
ไม่เกี่ยวกับสอ
มันจะไม่มีตัวคุมนอกจากเราจะไปเบา
นะเล็ก
feed
เล็ก
เราอย่าให้ต่ำกว่า เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้า นะครับ ถ้าใหม่ๆเนี่ยเวลาเราสเปรย์ยังไม่เป็นเนี่ย เอา เก้าสิบห้า ไปก่อนเลย เก้าสิบห้า ไปก่อน
แล้วถ้าในกรณีที่มันต่ำกว่าเก้าสิบล่ะคะ
มันจะเปียกเราก็ไปเบา feed ตัวนี้ตัวนี้สามารถ
อ๋อมันจะเปลี่ยน
ถ้าอย่างสมมติว่าอุณหภูมิตัวนี้มันสูง outlet นะครับเราเพิ่มตัวนี้ได้ตัวนี้หมุน
ค่ะ
เพื่อให้ feed น้ำเข้าไปในถังนี้มันเยอะ
อ๋อ อืมจะได้เร็วขึ้น
เยอะขึ้นอ่า พอถ้าอุณหภูมิตัวนั้นมันต่ำ
ครับ
เรารู้สึกว่ามันเปียกเราก็มาเบาตรงนี้ เพื่อให้เลี้ยงอุณหภูมิขาออกอุณหภูมิขาออกเขาจับจากตัวไหนจากอุณหภูมิตัวนี้
อ๋อ อืม
เขาวัดจากที่ตัวผงที่จะผ่านออกมานะครับ
ค่ะ
ผงผ่านออกมาจะเปียกจะชื้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาสเปรย์ตอนนี้ก็อบไปประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับอาจารย์ ค่อนข้างที่ถ้าวันไหนอากาศที่มันฝนตกเราก็จะชั่วโมงครึ่งหน่อยหรือว่าไม่งั้นเราก็เพิ่มอุณหภูมิตัวนี้นะพี่นะ
โอ้
จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเราเพิ่มไปเป็น
อ๋อมันก็จะร้อนมาเลยตั้งแต่แรก
สองร้อย ก่อนที่เราจะสเปรย์เราก็ลดลงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อให้มันทำความร้อนหลักการง่ายๆครับลดลงมาให้มันนิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเราก็ค่อยสเปรย์นะครับ
อ๋อเป็นทริคอ่า อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนมันอาจจะชื้นหน่อย
อืม นี่เร่งได้มากสุดเท่าไหร่นะฮะ
สามร้อยห้าสิบครับ
สามอ๋อโอเคครับ
สามารถดึงขึ้นมาได้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ไอฮีเตอร์เขารองรับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
อันนี้คือตัวเลขที่บอกว่าขณะนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค เออเมื่อกี้ปุ่มอะไรครับ
ปุ่มไหนคะ
นี่แหละครับ
เมื่อเมื่อกี้ที่กดเนี่ย
ไฟกำลัง
อ๋อไฟไฟไฟ
อ๋อเปิดไฟดูข้างใน
ไฟส่องครับ ครับ
มีป้ายเขียนไหมไม่มีใช่ป่ะ
ยังไม่มีครับ
ก็เป็นภาษาอังกฤษครับอาจารย์
คือตรงตรงเนี้ยใช่ไหมที่บอก blower ตรงนี้ heater อันนี้
ครับ
light อันนี้ air compress โอเค
ครับ แอร์คอมก็คือปั๊มลม ตอนนี้ลมมันเต็มอยู่
อ๋อ
แต่จริงเราก็กดไว้ตลอด
อ๋อ
หลักการคือเราเผาห้องเผา
พอเราโบลมทิ้ง ครับเขาก็จะทำงานอัตโนมัติของเขา
เราต้องการ ใส่เข้าไปให้มันแห้ง
อ๋อค่ะ
ก็จะทำงานก็จะเปิดในเมีย
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น hammer ของเรามีสองตัวนะครับ เป็นตัวที่เคาะเนี่ย เป็น solenoid valve นะครับ
อ๋อ
เผื่อมันมีผงที่มันติดถังติดอะไรมันไม่ลงอยู่เนี่ย
คือเคาะเสร็จก็ให้เขาเป่าออกไปปล่อยออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
คือถ้าผมมันออกมาระหว่างที่แบบว่าเคาะเสร็จแล้วตอนนี้มันก็จะโบลออกไปเลย
อ่ามันมันก็จะถูกอารมณ์ดูดไป
ไปดมดูดไปเลยใช่ไหม
อารมณ์ก็จะดูดนะครับ
กดปุ่มไหนก่อนมาไหนก่อนอะไร นั่นน่ะสิ
พอเวลาเราสเปรย์นะครับ
ยังเหมือนยังไม่รู้ยังไม่รู้เลย
เอามาฉีดสเปรย์ได้ผงแล้ว
แล้วดู
พอผงไปเจอลม
ครับ
อ่าลมร้อนที่อยู่ข้างในลมก็จะทำให้น้ำที่มันมีเนื้อหมุนให้เป็นผงผงก็จะหล่นลงมานะครับ
อ๋อ ตรงนี้
ลงลงมาข้างล่างหรือว่าตาม
ครับ ครับ
แรงลงจาก
ถังก็จะถูก
คอของของที่เราใช้
blower ตัวนี้
ครับ
แล้วเราสองคอ
ดูด ผ่านไซโคลน
เราใช้
ออกไป
ไอ้หนัง
ลงมานี่
อ๋อลงมานี่
นี่เป็นที่เก็บผง
ไอ้หนัง
อ๋อโอเคครับ
ผงที่หนักก็จะอยู่นี่เวลาเราทำงานเราก็จะเอาถุงใส่
เออ เราต้องไปหาตัวที่หอคอ
อืม
นะครับเปลี่ยนได้ เวลาเราทำงานเราก็จะเปลี่ยน
จากฟิลิปปินส์มา
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใส่ตัวอย่างเราควรเอาตัวนี้ไป เอาไปทิ้งก่อนใช่ไหมฮะเผื่อว่ามันหลงเหลืออยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ตอนนี้ผมทำความสะอาดแล้ว
อ๋อ
เวลาเอาเครื่องเราก็เปิดไว้อย่างนี้
อืม
เพื่อให้ความร้อนแผ่กระจายลงมานี้ก่อนเผื่อมันอาจจะชื้นอะไรได้สักประมาณลองมาจับดูมันอุ่นๆแล้วครึ่งชั่วโมงเราก็ปิดตัวนี้ไว้นะครับ
ครับ อืม ปิดไว้เพื่อล็อกหาอะไรเงี้ยเอา
ครับ ตัวนี้ล็อกถุงเวลาเราเอาผงออกเพื่อไม่ให้ blower ดูดผงที่จากตรงนี้ไป เวลาเราทำงานเอาผงเปลี่ยนถุงใส่เราก็เปิดตัวนี้เพื่อให้ผงที่ถูก
อืม
blower ดูดลงมาในเก็บในตัวต่อไป
อืม
ถ้าเราตั้งอุณหภูมิอะไรผิดเนาะมันจะเกาะเต็มเครื่องหมดเลย เพราะมันชื้นเนี่ย มันเกาะเต็มผนังอะไรหมดเลยใช่ไหมถ้ามันแห้งไม่พอ
ใช่ครับ
มันจะเกาะเต็มหมดเลยสกปรกหมดเลย
ใช่ครับมันจะเหนียวเลยครับอาจารย์
แต่ถ้ามันแห้งก่อนปุ๊บ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องคือคือเราต้อง
ต้องทำความสะอาดใหม่หมดเลย
เอาลมเป่าเคลียร์ออกใหม่ทำความสะอาดใหม่
ถ้าเริ่มต้นเราทำแบบแรงสุดๆต้องไปเลยเนาะ
ใช่ครับ ขั้นตอนแรกก็คือเริ่มต้น ให้มันเป็นละอองดีที่สุด นะสำคัญที่สุดก็คือตอนเราจะ drop อุณหภูมิเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูแต่ถ้าเป็นรอบบ่ายหรือว่าพรุ่งนี้ผมจะให้อาจารย์ที่จะใช้เครื่องเดินเองเลยนะครับพรุ่งนี้หรือว่าบ่ายนะครับ
สอบเนาะ
ครับ ไม่งั้นมันมันไม่ไม่งั้นมันไม่ไม่ชินกันนะนะ อาจจะเป็นสักสองสามคนก็ยังดี
ตอนนี้เราตั้งสองร้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สองร้อย
ร้อยแปดห้า
อันนี้ไอ้เอาเล็กมันยังตั้งค่าเก้าสิบห้าได้แสดงว่าถ้าเกินเก้าสิบห้ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่านี่มันเป็นมิเตอร์อยู่แล้ว
มันเป็นมิเตอร์จับแค่ตัวนี้แต่ที่จริงทำงานจริงๆเราดูตัวแดง
อืมใช่แต่หมายถึง
ซึ่งตัวแดงถ้ามันทำงานอ่ะถ้ามันต่ำถ้าตัวแดงต่ำกว่าเก้าสิบ เก้าสิบห้าเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับมันจะเปียกจะชื้น เราจะไปทำยังไงอยากให้มันต่ำกว่าเก้าสิบห้าที่เราตั้งไว้เราก็ต้องไปเบา feed ปั๊ม feed ตัวนั้นเพื่อมัน feed น้อย แรกๆเนี่ยเราอาจจะ feed เยอะเพื่อ drop อุณหภูมิมา อ่าให้มันเหลือสักร้อยนึง
ไม่ไม่คือไอ้ตัวนี้มันเป็นสวิตช์ที่ตั้งใช่ป่ะอันนี้ถ้าเกิดตัวนี้มันเป็นออกมาร้อยหนึ่งแล้วแล้วคือมัน
ครับ
over กับตัวนี้แล้วแล้วตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องตัวนี้ มันไม่มีสัญญาณ
ถ้าตัวนี้เป็นร้อยหนึ่งเหรอครับ
เออ
ก็เป็นน้ำน้ำที่เราเข้ามาวัตถุดิบที่เราเข้ามาก็จะ drop ตัวนั้นลงมาหาตัวนี้ถ้าจริงๆแล้วถ้ามันเลี้ยงกันเลยมันก็จะอยู่มาตรฐานของมัน อยู่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบห้าอยู่ประมาณนี้เลยครับ
สวิตช์เนี่ยมันสวิตช์จับอยู่แล้วเราตั้งค่าใช่ไหมถ้าเก้าสิบห้าเราอุณหภูมิขึ้นหนึ่งร้อย
นี่เป็น thermo ตัวนี้ที่จับอยู่ความร้อนทำไม
มันก็ต้องมีเซ็นเซอร์ไงว่าเปิดปิดอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองไปดูลองดูก่อนไง
ไอตัวตัวขา inlet เนี่ยเข้าเวลามันมันมันก็จะวิ่งขึ้นไว
เพราะวันนี้มันเหมือนฮีเตอร์เลยมันจะวัดได้ที่ไหน
ครับ
เราให้ดูขาออกเป็นหลักเวลาเรา
มาเหมือนเครื่องเตาแก๊ส
อ๋อเน้นขาออกเหรอฮะ
จะสเปรย์งาน
พออุณหภูมิมันก็จะหยุด
เพราะว่าตัวขาออกมันเป็นตัวผงที่มันแห้ง
อ่า
ถ้าผงไม่แห้ง
ถ้าต่ำมันก็
มันก็จะไม่สวย
ใช่มันไม่
อืม
แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่า
เพราะตรงเนี้ยมันเหมือนกับกำหนด
อยู่อเมริกาแล้วจะยัง
สอบ
ถูกต้องครับ
ไม่ ไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นเราเซตเอาไว้เฉยๆ
อันนี้ตัวนี้เป็น น่ามีสวิตช์เลย
ครับ
อ๋อ
เขาบอก
ก็คือเราต้องไปเบาน้ำตัวนั้นที่เราเบา
อืม
สวิตช์นะ
แต่จริงถ้ามันเป็นตัวใหญ่ที่มันมี auto feed ก็กดปั๊มก็จะทำงานของเขาเอง
อืม
ก็ต้อง
เพราะจริงแล้วตรงเนี้ยมันมีอุณหภูมิสามารถคุมได้อยู่เหรอฮะแบบตัวให้อุณหภูมิให้ที่ให้พยายามไว้ที่เก้าสิบห้า
คุมคุมให้เราดู
อ๋อมีอยู่
เพื่อให้เราดูนี่ก็คือตัวนี้ครับ thermo ตัวนี้ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
มันต้องส่งสัญญาณด้วยหรือเปล่า จริงส่งสัญญาณไปที่กระดิ่งด้วยก็ยังดีกว่าที่ไม่มี
เพราะไม่งั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นเราก็เอ๊ะยังไงนะ
มีกระตู้ข้างล่างตู้ออกซิเจนใช่ป่ะถ้าอุณหภูมิเกินมันจะส่งเสียงออกดัง เครื่องเดียวกันมันก็ต้องมีอะไร นะฮะนี่สองร้อยหนึ่งแล้ว น่าจะทำงานได้แล้วใช่ไหมฮะ
ยังครับดูตัวนี้เป็นออกเป็นหลักตัวขาออกเป็นหลัก
อ๋อเป็นหลักเหรอ
ตัวนี้เขาเวลาจุดใหม่ฮีเตอร์ก็ทำความร้อนจากฝั่งนู้นนะครับเพื่อให้พัดลมตัวนี้ดึงความร้อนที่สองร้อยองศาเนี่ยเข้ามาหาตัวที่อยู่ด้านขาออก อย่างน้อยสักร้อยยี่สิบเราถึงจะสเปรย์
ใช้ไฟเปลืองน่าดูเลยเพราะตอนนี้มันก็
ขาออก
อ๋อ
ปล่อยทิ้งอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ blower ทำงานแล้วใช่ไหมฮะ
ครับทำแล้วครับ
แล้วก็พ่นตรงนี้เป็นลมร้อนออกไปใช่ป่ะ
ครับ
ตอนนี้ลมก็คือหกสิบ
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ
นกมันทำรังไม่ใช่
ไม่ไม่น่าไม่นะ
<laughs> ถ้านกทำรังเนี่ยเป็นเรื่องเลย
มันผมก็กลัวอยู่เพราะเมื่อเช้ามันมีหญ้าเดี๋ยวผมจะไป พรุ่งนี้เดี๋ยวผมวิ่งหาดูตะแกรง
อ๋อ
กับ
นกก็เข้า
ตะแกรง
เข็มขัด
แน่นอนอยู่
ใช่ไหมฮะ
กับเข็มขัดมา
แล้ว
ไว้
ล็อกไว้ให้
ครับผม
อ่านกเข้า
มันดูนกมันนันเชื้อเชิญมากเลย
ใช่ ยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วครับ
นกมันหัว
ไม่จะนกกับกลัวหนู <laughs> มันเข้ามา
<laughs> ดู
โอ้ถ้าเหมือน
เมื่อเช้านี้ผมออกผมดึงมันลงบอกผมก็รู้แล้ว
มีใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปวิ่งซื้อเป็นตะแกรงกับเข็มขัดมารัดไว้ให้
มันต้องแล้วก็มีหมวกมีมีหมวกก็ดีนะที่จริงที่จริงถ้าถ้าเป็นงอขึ้นแล้วใส่หมวกอะเออแต่นี้เราไม่โดนฝนเนาะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมไปหาตะแกรงแล้วก็เข็มขัดมารัดให้
ที่บ้านเนี่ยตรงช่องเล็กๆน้อยๆทั้งนกมันหาทำอยู่แล้วเล็กนิดเดียวเอง
อ๋อ
ดีดิถ้ามันมีนกทำรังใช่ไหมอุณหภูมิมันขึ้นเร็วไง
กลัวมันเข้ามานี่เลยครับอาจารย์
โอ้เปิดทีเรียบร้อยเลยหนูย่าง
ไม่มีแน่นะตอนนี้ไม่มีนะตอนนี้มันหลายเดือนแล้วนะ นะไม่มีแล้ว
นี่
เมื่อวานนี้อย่างว่านะครับอาจารย์มันติดงานที่โรงงานด้วยเมื่อวานผมไปสัมมนา
หรืออยู่ข้างใน
เดี๋ยวครับผม
เนี่ยโอ้กว่าจะได้กว่าจะได้เก้าสิบห้านานเหมือนกันเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งครับอาจารย์
อ
อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่ง
ืม
ไปตอนนี้ไม่ต้องคุมไม่ต้อง
ต้องวางแผน
control ไปเบรก
ถ้าอย่างสมมุติว่าใครจะทำงานเนี่ยเช้ามาเนี่ย ทำอะไรเสร็จเนี่ย
อุ่นเครื่องรอชั่วโมงนึงเหรอ
อุ่นเครื่องรอเลยเก้าโมงค่อยเอ้ยถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมทำงานผมก็จะอุ่นเครื่องผมก็จะเตรียมวัตถุดิบผมมาพอดีเตรียมอะไรเสร็จก็พอดีแหละชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาดูชั่วโมงหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็จะทำการ feed ได้เลย
ก็คือตอนนี้ผมสงสัยไงสมมุติว่าเราตั้งไว้เก้าสิบห้าปุ๊บพอเนี้ยได้เก้าสิบห้าปุ๊บแหมมันน่าจะมีสัญญาณหรืออะไรสักอย่างบอกแล้วโอ้ยถึงเวลาแล้วมาทำงานได้แล้ว
อ๋อ
คือตอนนี้มันเป็นสวิตช์อัตโนมัติใช่ป่ะมันต้องมีเซ็นเซอร์ไปทำอะไรสักอย่างมันไม่ใช่แค่วัดอย่างเดียวนะ
ครับ จริงๆแล้วถ้าถ้ามันอบนานนะผมผมเข้าใจตามที่เขาทำมาก็คือแบบว่า
อืม
ถ้ามันอบนานเท่าไหร่ถ้าเป็นบางตัวเนี่ยเขาอบชั่วโมงครึ่งเลยก็มีนะครับ
อืม
ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ในชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเลยเขาถึงไม่ทำเซ็นเซอร์มาใช้เวลาเราเอา
อืม
เราใช้เวลานาฬิกาเนี่ยจับ
คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้สวิตช์ตัวนี้ไงถ้าเกิดไม่ไม่มีสัญญาณไปบอกอะไรเลยเนี่ยมันไม่จำเป็นแค่แค่เทอร์โมมิเตอร์ตัวเดียวก็พอแล้ว เพราะสวิตช์ตัวนี้มันปล่อยสัญญาณได้จะเปิดฮีตเตอร์หรือเปิดพัดลมเปิดอะไรก็ได้หมด
อ๋อฮะ
ทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ให้สวยเฉยๆไม่น่าจะใช่
ตัวนี้ก็คือให้รู้ว่าขาออก
ใช่เข้าใจฮะ
ครับ เหมือนโชว์อ่าอุณหภูมิจริงว่ามันเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดถ้าถ้าเป็นลักษณะที่พูดตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลย
แต่ถ้าไม่มีตัวนี้อาจารย์จะดูอุณหภูมิ
ไม่ไม่ตัวล่างผมพูดถึงตัวล่างตัวล่างไม่มีประโยชน์เรารู้อยู่แล้วว่าเราใช้เก้าสิบห้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีตั้งไอ้ตัวนี้เพราะมันไม่สำคัญเลย
อ๋อ ใช่ถ้าอย่างนั้นมันก็ มันเหมือน เนี่ยถ้าเราลดลงมาศูนย์อย่างเงี้ย
เพราะว่าเขียนเขียนป้ายเฉย
เพราะว่าเขาทำอ่ะอ่าถ้าตัวใหญ่เขาใช้ temp ตัวเดียวกันครับเพราะว่าตัวใหญ่มันมี auto feed ปั๊ม auto feed
คืออ๋อตัวนี้ก็คือ copy ของตัวใหญ่มาแล้วเสร็จแล้ว
อ่าเพราะว่าปั๊มตัวเล็กอ่ะห้าลิตรสิบลิตรเนี่ยมันจะไม่มีปั๊มที่เป็น
ใช้ไม่ครบ
auto feed แต่ถ้าเป็นของตัวใหญ่เนี่ย auto feed เนี่ยเขาจะทำงานของเขาเองเลยพอเรา drop อุณหภูมิมาได้เก้าสิบ
อ๋อ
เก้าสิบห้าเขาก็จะทำงานของเขาไปเลย
ก็ดูดเลยอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
สุดๆเลยนอกจากหัวจะตัน
เพราะฉะนั้นคืออย่างนี้ไงฮะก็คืออย่างนี้ก็คือผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็คือไม่ได้ใช้เป็น auto feed ก็ตามแต่แล้วก็เพียงแต่มีไฟเขียวขึ้นมาว่าคุณทำงานได้แล้ว
แต่อันนี้มันจะไม่มี
เออ
อันนี้จะไม่มี
มัน
ไม่บอก
บอก
มันจะไม่มีบอกว่า
เลย
อ่าผงเราอุณหภูมิเท่าไหร่ ถ้าเราเวลาเปียกจานลองคิดภาพนะถ้าไม่มี temp ตัวนี้ดูแล้วหัวตันถ้าเราไม่ได้ดูกระจกเราจะรู้ได้ไง
คือบางทีไงฮะถ้าเกิดดูไกลๆไงไม่ต้องมาดูใกล้ๆนี่มีไฟเขียวแล้วโอ้แสดงว่าทำงานได้แล้วเมย์มาทำงานได้แล้วไฟเขียวมันขึ้นแล้วอุณหภูมิมันเก้าสิบห้าแล้วนั่นคือยกตัวอย่างไงตอนนี้มันไม่ได้
ว่าหัวฉีดตัน
อ่า
บอกอะไรต้องเดินไปตรงนี้ที่จริงเดินตั้งไฟเขียวไว้ตรงนี้ก็พอ
อยากแตน
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ auto feed อะไรก็ตามแต่มันเป็นเขียวก็ได้
อ๋
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเขาจะเป็น
อ
auto feed อุณหภูมิก็จะ feed มาเลยใช่ป่ะถูกไหมฮะ คือใช้สวิตช์ไม่คุ้มเฉยๆตอนเนี้ย
ครับ
ได้เติมได้เล็กหาตังค์มาใส่ไฟไฟเขียว
ค่ะ
ใช่ครับอาจารย์เพราะมันเครื่องของเราแล้วมันสามารถทำได้
ไปจราจร
ไฟเขียวไม่กี่ตังค์เองของคือไฟเขียวปุ๊บอ๋อเมย์เขาเห็นไฟเขียวก็มาทำงานแล้วว่าอุณหภูมิตรงแล้วไม่ต้องมานั่งยืนดูตลอดเวลา
เป็นสัญญาณ
อืม
แล้วถ้าอุณหภูมิถ้ามันต่ำกว่าเก้าสิบอย่างนี้ก็ให้ไฟแดงโชว์
อ่าติดไฟแดงก็ได้
ใช่ใช่
แค่ไฟเขียวไฟแดงเพราะมันมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วมันยื่นสายออก
ใช่ใช่ครับอาจารย์ใช่ ใช้เงินได้ตั้งหรือตั้งบนหลังตู้นี้ก็ได้สองตัวเนี่ย
ได้ตรงหลังตู้หรือข้างหน้าก็ได้ให้อย่างนี้ง่าย
แล้วเหมือนเวลาเกิดความผิด
โอ้อาจารย์ผมก็จะได้
ความผิดปกติอะไรเงี้ยมันจะมีแบบเสียงร้องหรือไม่ไม่ไม่มีเลยไม่มีไม่ร้องไม่อะไรสักอย่าง
ก็ถึงจะเมื่อกี้ถามแล้วไงก็ไม่ร้องไง มีแต่ว่าเปิดอุปกรณ์ไม่ครบเลย
ก็มีตอนฮีเตอร์ทำงานเป็นปกติหรือว่าก่อนที่เราจะ อ่าเปิดเครื่องเมื่อกี้ที่มันเสียงออดดัง ก็คือเป็นของฮีเตอร์ตัวเดียว ฮีเตอร์จะ alarm แค่นั้น
ตรงนี้จริงๆแล้วติดเขียวแดงได้ส่วนหนึ่งเนาะ
ฮีเตอร์ alarm เนี่ย
ครับ
อะไรนะคะ
ส่วนส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันส่วนตัวนี้นี่นี่มันตั้งเล้งได้นะนี่นี่เล้งอาจจะตั้งเล้งไม่ดีหรือเปล่าว่ามันสองร้อยกว่า
อุณหภูมิสูง เออนี่ไง
อ๋อมันจะเลี้ยงเลี้ยงกันอยู่ประมาณห้าองศาครับ
อ๋อตั้งไว้ห้าใช่ไหมตั้งต่ำกว่านี้ก็ได้ที่ของเราของ
ครับ
เมื่อเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเป็นกรณีฮีเตอร์ถึงจะมีสัญญาณเตือนนี้คือกรณีไหนนะคะเกิด
เครื่องเราก็ตั้งได้
ก็คืออ่าก่อน
อะไรขึ้นมันถึงจะเตือน
ก่อนเราจะทำงานพอเราปิดสวิตช์ขึ้นเลยเปิดไฟขึ้นที่มันเตือนมันจะเตือนก่อนเลยเพราะว่าอะไรมันจะโชว์บอกว่าฮีเตอร์คุณเนี่ยยังไม่ได้ทำการทำงานนะคุณต้องเปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็ไล่ฮีเตอร์พอเราปิดตัวนี้เสร็จเราถึงจะทำงานพวกนี้ได้
อ๋อไว้ปิดสัญญาณที่มันขึ้นเตือนใช่ไหมครับตัว
ครับ
แค่นั้นเอง
มิว
ครับ
หมายความว่าครั้งแรกเปิดฮีเตอร์ก่อน
มันก็แค่ว่ามัน
มันก็
ใช่ไหม
ยังไม่ร้อนแต่ถ้ามันร้อนเกินฮีเตอร์ก็ไม่ทำงาน
ใช่
เปิดเครื่องครั้งแรก
ฮีเตอร์เนี่ยถ้ามันร้อนเกินก็คือตัวนี้ ฮีเตอร์จริงๆถ้าเราตั้งเกินตัวนี้ไปมันจะไม่ร้อนเกิน
ฮีเตอร์
นอกจากฮีเตอร์จะไม่พอก็คือตัวนั้นแหละที่สำคัญก็คือฮีเตอร์ขาด
คือสรุปก็คือตัวนี้ auto แต่ตัวนี้ไม่
ครับ
อืม
auto
ครับผม
โอเคครับ
ตัวนี้ auto อยู่ถ้าถ้าเกินเนี่ยถ้าอยู่ระหว่างสองร้อยถึงสองร้อยห้ามั้งนะ
เออครับอยู่ประมาณสองร้อยห้าเลี้ยงกันอยู่
สรุป สัญญาณที่มีให้ก็ไม่ได้ช่วยเตือนอะไรนะ
ตรงนี้ถ้าเร่งให้อุณหภูมิมันร้อนเร็วถ้าเราปิดปิดปิด
แค่ตอนเริ่มต้นที่เรา ยังไม่เปิดฮีเตอร์
แค่นั้น
ก่อนได้ไหมปิดไม่ให้มันออก
มันไม่ได้ safety
ปิดไม่ได้ครับอาจารย์
ไม่ได้ใช่ปะ
ยังไงมันก็ต้องระบายลมร้อน
เอ่อ
มันมีปุ่ม safety
ถ้าเราถ้าเราให้ระบายให้ลมร้อนมันออกน้อยๆมันก็จะร้อนเร็วหรือเปล่า
ได้ครับอาจารย์ลดลงมาลดตรงนี้ก็ได้ จริงๆไม่แนะนำให้ต่ำกว่าพันแปด
ลด speed เสร็จแล้วพอพอว่าอุณหภูมิมันขึ้นแล้วค่อยเร่ง speed ขึ้น
ได้ครับได้ได้ครับ
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วเราต้องการให้ถังนี้มันร้อนใช่ปะ
Overspray นี่ไปเป่าอะไรนะ
อ๋อไอ้นะคะ
ตัว overspray นี่ไปเป่าอะไร
Over speed ก็คือเป็นตัวที่เป่าลม
ดูดผงด้วยดูดความร้อนด้วย
ดูไปดูดผงด้วย ดูดความร้อนด้วย
ผงก็จะหล่นมาตรงนี้เวลาเราสเปรย์
ถ้าถ้าผงมันเบาใช่ป่ะตั้งแรงๆก็หลุดไปหมด
ผงจะหล่นลงมาถ้าไม่มี blower ดูด
ถ้าผงเบาก็จะไปหมด
เออแต่ถ้าผงหนัก
ถังนี่รับรองไม่แห้ง
ไม่มีปัญหาใช่ป่ะถ้าของหนักเราก็ตั้งแรงได้
เพราะลมร้อนมันอยู่ฝั่งนู้น ดูดผงมานะครับผงก็จะตามเทโคน
อ๋อ แต่ตอนเนี้ยที่เหมือน
อ๋อนี่คือการทำงานของ blower
เมื่อกี้เราลด
ครับ
เขาตั้งไว้สองพัน
เราลด speed
ก็จะลง
ไม่ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเพราะเราต้องการให้อุณหภูมิมันเร็วขึ้นไง
อ๋ออย่าอย่าให้
คือตอนนี้เขาดูดความ
ให้ถัง
มันมี
ร้อนมาเนี่ยจะ
มันขึ้นให้มัน
อย่าให้
ร้อนแล้ว
ร้อนเร็วเพราะ
มันมี
แค่นี้
ตอนนี้มันลักษณะว่าเราปล่อยความร้อนมาแล้วเราดูดทิ้งดูดทิ้งไง
ถ้าเราตั้งต่ำไปมันก็จะแตก
อื
ถ้าตั้งสูงไป
ซึ่งไม่จำเป็นเราอะต้องการให้ถังมันร้อน
ใช่ไหม เราให้ถังนี่มันร้อนก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยดูดทิ้งตอนนี้พออุณหภูมิมันถึงเก้าสิบห้าหรือร้อยแล้วเราค่อยเปิดตั้งเป็นสองพัน
ต้องครับ
ใช่ป่ะ ครั้งแรกอะที่จริงแล้วในความคิดผมจำเป็นต้องเปิดพัดลมให้ข้างในมันร้อนซะก่อนแล้วค่อยเปิดพัดลมทีหลังก็ได้
โอ้ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราถึงตอนเริ่มต้นเราอยากให้มันร้อนๆเนี้ยเราไม่เปิด blower ได้ไหมก็ไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ตอนนี้เครื่องเขาล็อกไว้
ว่ามันจะ
เพราะเขา interlock ไว้ครับ ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็ลดความเร็วของ blower ลงก่อนให้ขึ้นมันเร็วอุณหภูมิมันขึ้นช้าเนี่ยตอนนี้เราเป่าทิ้งหมดเลยเนี่ยปล่อย
ถูกต้องครับ
แต่จะจะลด
ลมทิ้งหมดเลย
แต่แต่แต่ถ้าลดมากมันก็
ลดมากอ่ะ
มาไม่ทั่วถึงกับแผงตัวที่ผงเราจะมาเพราะหลักๆผงมันวิ่งตามไซโคลน
ก็เดี๋ยวค่อยเราก็ปรับ
อืม
ถ้าไซโคลนชื้นผงก็จะติดตามไซโคลน
อืม
แค่อุ่นอย่างเดียวก็เป็นชั่วโมงเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเสียเวลาตรงนี้ครับอาจารย์ แต่ถ้ามันไม่อุ่นเลยมันก็สเปรย์มันก็ไม่แห้งมันก็ไม่มีความร้อน
ใช่มันข้างในต้องร้อนให้เสมอนั่นแหละ
ครับ
อันนี้ลำดับการเปิดเครื่องนี่เป็นไงคะเรียงไหมเรียงแบบ
เรียงครับเรียงครับอาจารย์เปิด blower นะครับเปิดฮีเตอร์นะครับกด
ซ้ายไปขวาหรือยังไงคะ กด แล้วก็ซ้ายอืมอืม
light เปิด aircon หมด
อ๋อกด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 ไปเลย
ครับเวลาปิดเวลาปิดเราก็จะปิดนี่ปิดนี่ปิดนี่แล้วก็ปิดฮีเตอร์
นี่
หลักการของเครื่องมือวิทยาศาสตร์จะต้องทำคู่มือติดไว้ตรงนี้
ใช่ค่ะจริงๆเคยบอกตั้งแต่วันตรวจรับ
หนึ่งเปิดยังไงแล้วปิดยังไง
oil อ่าไม่ใช่ work in work in
ใช่ ใช่ค่ะ
มันจะต้องเป็นแผ่นเล็กๆคู่มือสรุปมาติดที่เครื่อง
เขาซึ่งผมบอกเขาไปหมดเลยนะครับอาจารย์ก็อย่างที่อาจารย์บอกเขาก็ไม่ได้เตรียมผมถามว่ามีเอกสารมาอะไรให้ผมไหมพอผมไปถึงที่เรามาตรวจรับผมก็แจ้งแจ้งไปทุกอย่างว่าอาจารย์จะได้ผม
ใช่ไหม
มีสโตไม่มาผม
แล้ว
อืม
ก็ไปขโมยบีเกอร์มาเลย
คู่มือแบบย่อๆติดตรงนี้
อ่าใช่ใช่
เปิดยังไงปิดยังไง
ไม่มีใครเซ็นให้ผมตัวฉีดมา
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวโทรบอกด้วยก็เรียนคุณทักช่วยช่วยเตือนคุณ
ได้ได้ครับ เอาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมส่งเป็นไลน์เข้าให้ของอาจารย์ก็ได้อาจารย์ไลน์ครับ
โอเคได้ค่ะ
ได้เราปิดแล้วก็แปะเครื่องแปะ
ส่งไลน์เข้ามาแล้วอาจารย์ก็มา
เพราะตอนนั้นตอนที่ตรวจรับประธานตรวจรับเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ด้วย
อืม
ครับ
ต้องแปะที่เครื่องด้วยเพราะว่า เราจะเช็คได้ว่าเราทำงานถูกไหม
อ่า
อืม
อืม
ตัวเนี้ย auto เนาะตัวนี้ก็ auto เนาะเหลือตัวนี้ตัวเดียวไม่ auto
อาจารย์กองเลยครับ
กองแล้วค่ะ
กรองหยาบ ลองดู เราถึงจะใช้หัวหยาบไง
ได้ค่ะ
อืม อ๋อสวัสดีครับ
อาทิตย์ไม่ไปกลับจากสุรินทร์แล้วเหรอ
ไปเท่าไหร่ครับ
กลับจากสุรินทร์แล้วเหรอ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยไปสวัสดีผอหน่อยไหม
กลับจากสุรินทร์แล้วเหรอ อันนี้ชื่ออะไรชื่อวิวใช่ไหม
แล้วก็ตอนนี้เราเวลาเราอบเราก็เตรียมวัตถุดิบที่เราจะมา
เออผอ อ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ รบกวนด้วยนะครับ
เย็นแล้วเริ่มดึกแล้ว
พอดีกรมก็เห็นชอบจะให้ตั้งเป็นไอ้
ได้ได้ครับอาจารย์
วิจัยอะไรเนี่ยเลยเอาช่างมาประเมินเมื่อวานดรหลนก็โทรมาว่าให้ตังค์มาห้าแสนแล้วมาปรับปรุง รองรับที่จะมาเป็น ศูนย์วิจัย
วิชา
การอะไรเซ็นทรัลแลบอะไร
อ๋อ
นี่ไงที่เขาจะประชุม
อ๋อใช่ประชุม
วันจันทร์แน่เลย
ครับ
เขาคงให้เงินมา มันก็น่าจะเริ่มแล้วแหละ
ไอ้ห้าแสนห้าแสนนี้จะมีอยู่แล้วหมายถึงว่าปรับปรุงอะไรอ่ะใช่ของเขตเขาได้มาอยู่แล้วบอกอันนั้นจะมา
เอาเหรอ
ชั่วคราวก่อน
ร้อนแล้ว
เจ็ดสิบห้า
เออเออเริ่มมี
เจ็ดสิบห้าใช่ไหม
เอาใหม่ใช่ไหมเอาใหม่